วันนี้อากาศเย็นฝนตกนะ ฝนตกดี น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ วันนี้เรามาดูพืชสมุนไพรที่ชอบน้ำกันดีกว่า ต้นนี้ก็คือผักหนาม นี่ลักษณะใบ ใบจะเป็นแฉกๆริ้วๆแบบนี้นะ ยอดอ่อนของผักหนามนี่กินเป็นผักได้นะ ตัวนี้เอาไปต้มกับกะทิหรือเอาไปลวก เอาไปต้มกินกับน้ำพริกนะ เนี่ยลักษณะต้น ที่ลำต้นจะมีหนาม ส่วนของหน้าใบนะ ส่วนของท้องใบก็จะมีหนามเหมือนกัน เห็นหนามชัดเจน หนามแหลมคม ต้นนี้ยังไม่มียอดอ่อน ผักหนามนี่จะมีดอก ผักหนามเป็นไม้ล้มลุกที่มีอายุได้หลายปีนะ ชอบเกิดตามริมน้ำ ชอบเกิดตามริมน้ำ เกิดตามห้วยหนองคลองบึง ที่ชื้นแฉะที่มีน้ำขังนะ ดอกจะเป็นลักษณะแท่งยาว ดอกจะมีสีออกน้ำตาลหรือม่วง มี มีกาบดอก คล้ายๆพวกดอกหน้าวัว หรือดอกพวกดอกบอนดอกอะไรอย่างเงี้ยนะ ผลก็จะเป็นฝักทรงกระบอก จะมีเม็ดอยู่ข้างใน ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดก็ได้ ตัวนี้ขยายพันธุ์โดยการแยกกอแยกหน่อไปปลูกก็ได้ ขุดเอากอแบบนี้ ขุดเอาไปปลูก อ่า คราวนี้เรามาดูสรรพคุณของตัวผักหนามกัน ลำต้น ลำต้นของผักหนาม นี่ที่เราเห็นอยู่เนี่ย ส่วนของลำต้นเนี่ยจะมีรสเผ็ด เผ็ดชา ใช้ต้มดื่มขับปัสสาวะ แก้ไอนะ ต้มล้างแผล ต้มอาบ แก้ผดผื่นคัน แก้ตุ่มไข้ พวกไข้ออกตุ่ม ไข้อีสุกอีใสเนี่ย เวลาเป็นเอาต้นผักหนามเนี่ยไปต้ม แล้วก็อาบได้นะ ใช้แก้พิษไข้ต่างๆ ดับพิษร้อน เนื่องจากไข้ได้นะ ตัวนี้ นี่แหละ ขับปัสสาวะได้ นี่ก็คือสรรพคุณง่ายๆ ที่เราสามารถเอาไปใช้ได้ บ้านใครมีก็ ก็ให้รู้สรรพคุณไว้นะ นอกจากเรากินยอดอ่อนเป็นผักแล้ว เราก็ใช้ส่วนของลำต้น เอาไปต้มอาบ แก้ผดผื่นคัน แก้ไข้อีสุกอีใส ดับพิษไข้ต่างๆ ขับปัสสาวะ ดื่มขับปัสสาวะ เนี่ยตัวนี้ นี่คือสมุนไพรที่ชอบน้ำ เป็นไม้ล้มลุก ผักหนาม ส่วนใหญ่ก็จะรู้กันแล้วล่ะ ถ้าเราไปเดินตลาดบางทีก็จะเจอยอดอ่อนมัดเป็นกำขายนะ ยอดก็กินเป็นผัก ส่วนของต้นก็นำมาต้มอาบ แก้ไข้แก้คัน แก้ผดผื่น วันนี้ก็จบคลิปง่ายๆเพียงเท่านี้นะ สำหรับผักหนาม